กินไหมจะกินไหม จะกินไหมข้าวเนี่ยหรือตั้งแต่เล็กจนโต เล็บดีดเลย ไม่ไปแล้ว ไม่ไปแล้ว ไม่ต้องกินแล้ว ข้าวไม่ต้องกิน ไม่ต้องกิน ไม่ให้กินแล้วดื้อ เอองดข้าว ไม่ต้องกินแม่จะเข้านอนแล้ว เดี๋ยว เกเร ยิ่งโตขึ้นยิ่งเกเร จิ๋วจัดการพี่เพลินดิพี่เพลินแกล้งแม่ จัดการพี่เพลินเลยมันดึบแม่อ่ะ ไปเลย เขาไม่มีอะไรให้ถือหรอก เขาไม่มีอะไรให้ถือเราจะเห่าอะไรทำไมเนี่ย จิ๋วจิ๋วอยู่กับแม่ไม่ต้องปล่อยพี่เพลินมันบ้าเห่าไปคนเดียว ไม่มีอะไรด้วยน่ะป้าเขาไป โอ้ยตาย ตายแล้วเกิน เออฮะ อะไรวะ ไม่มีของให้ถือไว้ห่อให้ปลารักก็ได้แล้วมาเอารางวัล มันใช่เหรอเดี๋ยวเราสุ่มหัวพร้อมกันเลย งั้นเอาใหม่ไปรักป้าใหม่ไปรักป้าใหม่พี่เพลิน ไปรักป้าใหม่ไปรักป้าใหม่อีกรอบหนึ่ง ไม่ รักป้าไปหาป้าไปหาป้าเร็วไปรักป้าแบบเมื่อกี้ก่อนค่อยมาเอารางวัลเร็ว แล้วเมื่อกี้สั่งตัวเองลืมเหรอเอ้าดูดิ แม่ไม่ได้สั่งให้ถ่ายรูป หน้าช่วย set action แม่นับนะ หนึ่งคอย คอยคอยพี่เพลินพี่เพลินคอยจิ๋วคอย โอเค เห็นปะ ตาม step ทุกอย่าง เหมือนฝึกทหารเด๊ะๆ เดี๋ยวใจเย็นๆนะ พี่เพลินช้าๆ ช้าๆนิ้วนี่กุดหมดแล้ว อ่ะจิ๋วลูก วันเนี้ย ให้กันคนละ6ชิ้นเดี๋ยวท้องเสีย คือมะละกอมันกินมากมันก็จะถ่ายไงทุกคนต้องขาดนะเล่นดีๆนะมาขอแม่เล่นน่ะเราเล่นดีๆอย่าให้น้องขาดนะเดี๋ยวแม่คอยเช็คนะ รู้เปล่า อ่ะพี่เพลินตัวนี้ ไปเลย ไปออกไปเล่นตุ๊กตากันถอยไปเลย พี่เพลินไม่เอาหรอกตุ๊กตาอยากได้แต่ขนมแม่ให้แล้วเอาไปเล่นตุ๊กตานะเล่นดีๆนะจิ๋ว เล่นดีๆนะ แม่คอยดู ว่าจะเล่นแบบไหน ใครกดได้กดเป็นแม่ให้ขนมเนี่ย ใครกดได้พี่เพลินกดเป็นหรือเปล่า เนี่ย เอาเปล่า <laughs> อยากจะได้นี่เหรออยากจะได้น้องหมาเหรอ เหรออ่ะเอาป่ะ เอาเปล่า พี่เพลินง่วงอ่ะ ไหนดูซิ ให้เขาเล่นวันละนิดวันละหน่อยแล้วเดี๋ยวแม่โอก็เก็บ สนใจกระดิ่งกับแม่เลยไม่มีใครทำได้เลย จิ๋วก็สนใจแต่น้องหมา ใช่ป่ะไม่เอากระดิ่งใช่ไหม จิ๋วกดได้ไหม อ่ะจิ๋วกดได้ไหมเนี่ย อ่ะกดได้เปล่า อ่ะ ทำไม่เป็นไม่เคยทำมีแต่เลียคิดว่าขนม <laughs> เลียกินคิดว่าขนมมันไม่ใช่เหมือนมันไม่ได้เหมือนขนมเค้กที่แม่ซื้อให้พาเพลินนะมันไม่ใช่มันเป็นกระดิ่ง เสร็จ นั่นท้าทายพี่เพลินเขา สม หมดแรงยังหมดแรงหรือยัง ฮะ หมดแรงก็นอนอย่ารื้อของเข้าใจป่ะ แม่หมดแรงเก็บแล้ว เข้าใจไหมเหี่ยว เข้าใจไหมเหี่ยว เห็นไหมหน้าเหี่ยวเชียว เก่งมาก แม่เห็นแล้ว ไม่ต้องหนี ยังไงก็ซ่อนไม่มิดเห็นไหมทุกคนเห็นไหมเห็นอะไรไหม เนี่ย ยังไงก็ซ่อนไม่มิด เนี่ยตาแม่หันษาถึงแม่จะแก่แล้วตาแม่ดีมากเลยนะรู้เปล่า เนี่ย เนี่ย ทำไมเป็นอะไร ฮะมันก็คือเอามาอมอมดูดดูดนะแต่มันไม่ได้กลืนเข้าไปในท้องนะทุกคนเพราะแม่โอจะเจอที่แบบมันโดนขยี้แล้วแบบเนี้ยอยู่ที่พื้นน่ะตอนเช้าว่าเต็มเลยมันไม่ได้กลืนเข้าไปแต่มันชอบดึงขนออกมา ทำไม ผิดผิด ผิดไหมผิดไหม ผิดหรือเปล่าขอโทษก่อน ขอโทษแม่ทำยังไง ขอโทษค่ะก่อน ผิดน่ะขอโทษ ขอโทษค่ะเร็วๆ ขอโทษค่ะก่อน อีกข้างหนึ่ง ทำอีกไหม จะทำอีกไหม ยังจะมาตอบไม่อยู่ เดี๋ยวจะโดนเนี่ยเดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวดูทำหน้าเหี่ยวจังเลยต้องแม่ต้องไปโบท็อกแล้วมั้งเนี่ย ดูสิ เพิ่งจะ2 ขวบเอง ยังไม่เต็ม2 ขวบด้วย โอ้โห ทำไมไม่ห้ามน้องอ่ะลูกอันนี้มันเป็นของที่กินไม่ได้ ดูหัวพาเพลินมีแต่น้ำลายจิ๋ว เนี่ยมันเป็นของที่กินไม่ได้ทำไมไม่สอนน้องอ่ะลูกหนูไม่เคยกินขนเลยนะพี่เพลินอ่ะ เนี่ยเห็นไหมเหม็นไหม เหม็นใช่ไหม <laughs> หนูสอนน้องหน่อยสิ ฮะแม่สอนคนเดียวปากเปียกปากแฉะแล้วเนี่ย ฮะเนี่ยของเล่นน่ะจิ๋ว เนี่ยเอาไป เนี่ยไปเอาเล่นลูกอ้าวเข้าไปแล้ว ไปนู่น ฮะ มันใช่เรื่องไม่เล่นขนเนี่ยยังห่วงขนอีกยังห่วงขนอีก ยังจะห่วงอีก อันนี้คือหลังจากเช็ดตัว เรียบร้อยนะกลับขึ้นมาจากกินข้าวนะ ดู แล้วคือแม่โอ๋ก็เช็ดตัวให้ลูกอย่างหอมแปรงขนให้อย่างสวยงามเสร็จแบบนี้ทุกวันแล้วสุดท้ายก็จบด้วยกับ น้ำลายค่ะน้ำลายอีจิ๋วอยู่บนหัวพาเพลินน้ำลายพาเพลินอยู่บนหัวอีจิ๋ว เป็นไงชนะหรือแพ้ล่ะเมื่อกี้เนี้ย ไม่ได้หันไปดูต่อเห็นแยกย้ายแล้วนู่นอีจิ๋วอยู่นู่นนู่น นู่น นอนหน้าเหี่ยวอยู่นู่นนู่น ไปละไปละ ไปปวดอะไรเห็นปะไปชวนเอาลูกของเล่นอ่อยน้องละ เอาลูกบอลมาอ่อยน้องให้น้องแย่งละเห็นนะเห็นนะ นี่นี่นี่ นะเห็นนะ แล้วถ้ามันเข้าไปหลังตู้นะมันก็เอาไม่ได้ใช่ป่ะ เอาได้ไหมขึ้นไปได้บนที่นอนไปลูกปะไปเล่นอ่อยน้องเห็นไหม2 ลูก 3 ลูกเลยน่ะ เล่นไปเลยไม่ว่าแม่ไม่ว่าพี่เพลิร์นเล่นนะแม่มีความสุขมาก สุดท้ายตายค่ะอีจิ๋วไม่เล่นด้วย <laughs> สลบ